สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า กรณี100 ศพ ใครต้องรับผิดชอบ ท่านผู้ชมครับเมื่อหลายวันก่อนพลตรีสนั่นขจรประสาท ซึ่งเข้าให้การต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เกี่ยวกับคำสั่งของสอช.กรณีสั่งฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคม 2553 ได้ชี้แจงว่า ตนไม่ได้อยู่ร่วมประชุมครม.ในราบ 11 ที่อนุมัติการออกพรกฉุกเฉินเพื่อสลายการชุมนุม จนเป็นเหตุให้มีการสูญเสียอย่างมากมายในครั้งนั้น ท่านผู้ชมครับ การปฏิเสธของพลตรีสนั่นขจรประสาทในกรณีดังกล่าว ก็คงจะเป็นในระนาบเดียวกับที่อดีตรัฐมนตรีหลายคนในครม.ยุคนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ส่วนใหญ่จะปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นกับการกระทำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและของสอช.เมื่อจวนตัวเข้าถ้าไม่ชิ่งหนี ก็บอกปัดกันพันละวัน แท้ที่จริงแล้วบรรดารัฐมนตรีที่ร่วมอยู่ในคณะรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในขณะที่อนุมัติการออกพรกฉุกเฉิน ตั้งสอช.การปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.จนในที่สุดนำมาซึ่งการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากนั้น จะปฏิเสธความรับผิดชอบหรือไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยจะได้หรือ จะมีเฉพาะแต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณเท่านั้น ที่ต้องรับผิดชอบเท่านั้นคงเป็นไปไม่ได้ พูดไปทำไมมี บรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติข้าราชการระดับสูงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีหลายคนที่ร่วมอยู่ในสอช.ด้วยนั้น ถามว่าจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้หรือ ถ้ากระบวนการยุติธรรมทางอาญากรณี100 ศพที่พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการและศาลได้ไต่สวนและพิจารณาถ้าไปถึงจุดที่ว่าผู้ใดต้องรับผิดชอบต่อการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นดังกล่าวพาดพิงไปถึง คำตอบก็คือปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารที่ร่วมอยู่ในสอช.รวมทั้งนายทหารระดับผู้บังคับบัญชาที่สั่งการเคลื่อนย้ายกำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามที่ศาลได้วินิจฉัยชี้ขาดไปแล้ว จะปฏิเสธความรับผิดชอบโดยอ้างแต่เพียงว่าทหารต้องปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.และรัฐบาลเท่านั้น คงจะไม่ได้ หรือแม้แต่ใครบางคนซึ่งอาจจะพูดเอาใจทหารว่า ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ต้องรับผิดชอบ คนที่จะต้องรับผิดชอบมีแต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณเท่านั้น คนที่พูดอย่างนั้นก็ต้องถามกลับไปว่า ท่านไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้กันแน่ ท่านผู้ชมครับ ต่อประเด็นปัญหาที่ว่าผู้ใดต้องรับผิดชอบหรือไม่ต้องรับผิดชอบกรณีสอช.สั่งสลายการชุมนุมจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต100ศพบาดเจ็บ 2,000 คนในเหตุการณ์เดือนเมษายนพฤษภาคม 2553 นั้น ผมขอลำดับเรื่องราวโดยสรุปดังนี้ครับ 1. คณะรัฐมนตรีที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นผู้อนุมัติให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ก่อนที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะลงนามในประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงลงวันที่ 7 เมษายน 2553 รวม 4 ฉบับ โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 ของพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ซึ่งมีข้อความบางตอนว่าให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี มีอำนาจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ดังนั้นคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ตั้งแต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณเรื่อยมาทุกคน ต้องรับผิดชอบ ทั้งนี้ไม่ว่ารัฐมนตรีคนนั้นจะอยู่ร่วมประชุมครม.ในการอนุมัติให้ออกพรกฉุกเฉินในครั้งนั้นหรือไม่และไม่ว่าการประชุมเพื่ออนุมัติให้ออกพรกฉุกเฉินในครั้งนั้น จะดำเนินการประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลหรือในกองพลทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์หรือที่เรียกกันว่าราบ 11 หรือในที่ใดๆก็ตาม ทั้งนี้เป็นไปตามพรกฉุกเฉินและตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2. ต่อจากนั้นก็เป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่เป็นผู้ลงนามในประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงลงวันที่ 7 เมษายน 2553 รวม 4 ฉบับ และก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกนั่นแหละ ที่ออกข้อกำหนดอีกมากมายซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน แม้จนกระทั่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ออกประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินและพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ยังต้องรับผิดชอบตามความในมาตราดังกล่าวของพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ.
2549 พ.ศ. 2548 ครับขออภัย และตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนั่นเอง มิพักต้องพูดถึงผลของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต100 ศพ บาดเจ็บ 2,000 คน ในเวลาต่อมาหลังจากที่สอช.สั่งใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นนาย เข้าทำการปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชนที่กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมของพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการและศาลอยู่ในขณะนี้ ท่านผู้ชมครับ ลำพังเพียงแค่จะดูว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงลงวันที่ 7 เมษายน 2553 รวม 4 ฉบับ โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐบาลชุดดังกล่าวนั้น เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ก็เป็นเรื่องหนักหนาอยู่แล้วสำหรับทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอง นายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะรัฐมนตรีในชุดนั้น ท่านผู้ชมครับ ในตอนต่อไปผมจะได้ลำดับความให้เห็นว่าใครบ้างที่อาจจะต้องรับผิดชอบจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 100 ศพ และบาดเจ็บ 2,000 คน เมื่อวันที่ 10 เมษายน และระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า กรณี100 ศพ ใครต้องรับผิดชอบ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ